สท16นะคะสินทรัพย์รับบริจาค สินทรัพย์รับบริจาคของท่านปัจจุบันท่านใช้ terminal ก็คือ ABZON บันทึกไหมสินทรัพย์รับบริจาค ต้องบันทึกนะคะสินทรัพย์ที่เรารับมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้จัดซื้อจัดหาจากงบของหน่วยงานเองนะคะได้มาเปล่าก็ต้องบันทึกเพราะถ้าลองเราใช้งานอยู่ที่หน่วยงานนะคะใช้งานอยู่ทุกวันแต่เวลาตรวจในรายงานสินทรัพย์ไม่มี นะคะบันทึกเข้าไปซะนะคะในส่วนของสินทรัพย์รับบริจาคสท16ก่อนจะทำสท16ต้องทำสท01มาก่อน สร้างสินทรัพย์ถ้าจะบันทึกรับบริจาคเป็นสินทรัพย์ย่อยก็ไปสร้างสท11นะคะแหล่งของเงินจะเป็น YY 3 1000 เงินนอกๆนะคะได้เลขที่สินทรัพย์12หลักมานำมาบันทึกสท16เข้าคำสั่งงานสท16อยู่ต่อจาก15นะคะ เดี๋ยวเพิ่มค้นหาให้มุมบนขวาค้นหาข้อมูลตัวเอกสารที่บันทึกรายการนะคะ สิทธิ์รหัสหน่วยงานรหัสพื้นที่รหัสหน่วยเบิกจ่ายนะคะท่านเป็นกองคลังสามารถเลือกหน่วยเบิกจ่ายได้นะสิทธิ์ครอบคลุมนะคะทั้งหน่วยงานใส่เลขที่สินทรัพย์หลัก ตรงนี้ให้ใส่เลขที่ที่ท่านสร้างสท01ไว้ด้วย แหล่งของเงินที่เป็นเงินนอกๆนะคะตัวนี้ใส่เลขที่ย่อยถ้าจะคุมตัวสินทรัพย์รับบริจาคตัวนั้นนะคะจะคุมจะจัดเป็นสินทรัพย์ย่อยก็ต้องมีเลขที่ย่อยมาใส่ จำนวนเงิน สินทรัพย์รับบริจาคไม่มีบัญชีพักที่จะอ้างอิงตัวจำนวนเงินเพราะฉะนั้นท่านต้องประเมินมูลค่าของตัวสินทรัพย์ที่รับบริจาคมาด้วยนะคะอย่าลืมต้องแตะเท่าไหร่ 10,000 บาท นะคะสินทรัพย์รายตัวนะคะต้องไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท ใส่จำนวนเงินวันที่เอกสารวันที่คิดมูลค่าวันที่ผ่านรายการ ก็คือวันที่ลงบัญชีนะวันที่ผ่านรายการเหมือนเดิมนะคะต้องเป็นวันที่งวดเปิดวันที่จะเริ่มลงบัญชีรับรู้สินทรัพย์เริ่มคำนวณค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์ตัวนี้ ใส่คำอธิบายนะคะข้อความ ประเภทเอกสารจะเป็นอัตโนมัติที่ AA คู่กับบัญชีหักล้างที่เป็นบัญชีรายได้รอการรับรู้ ที่เป็น GL หมวด2นะคะสุดท้ายเป็นการอ้างอิงเป็นฟิลสีเขียวแล้วแต่ว่าท่านต้องการจะอ้างอิงเอกสารรับบริจาคสินทรัพย์รับบริจาคตัวนี้ อ้างอิงกับอะไรนะคะเลขที่หนังสือหรือเลขที่ใบกำกับภาษีนะคะเลขที่เอกสารใส่ได้หมด กดปุ่มจำลองการบันทึก ได้เลขที่เอกสารขึ้นต้นด้วย5นะคะ คลิกดูแสดงเอกสาร เดบิต ครุภัณฑ์สำนักงาน เดบิตครุภัณฑ์สำนักงานด้วยสินทรัพย์เลข1ที่เราสร้างสท01ไว้แล้วก็เครดิตคู่กับรายได้รอการรับรู้เป็น GL หมวด2นะคะ ปรับปรุงบัญชีไหมรายได้รอการรับรู้ ปรับปรุง ทุกสิ้นเดือนหรือสิ้นปีเอ่ย สิ้นปีนะทำสิ้นปีทีเดียวก็พอนะคะคือเรียกรายงานนะเรียกข้อมูลของตัวสินทรัพย์ที่รับบริจาคมานะคะแล้วก็ดูว่าในปีนั้นนะคะในแต่ละปีสินทรัพย์ที่รับบริจาคมีค่าเสื่อมราคาเกิดขึ้นเท่าไหร่ ปรับปรุงบัญชีเปิดบัญชีออกนะคะบช01ประเภทเอกสารก็ JV นะคะบน New GF ไม่มี ZGL_JV แล้วนะคะจะเป็นบช01ประเภทเอกสาร JV ท่านก็ปรับปรุงออกเดบิตรายได้รอการรับรู้เครดิต รายได้จากการรับบริจาคนะคะเท่ากับจำนวนที่เป็นค่าเสื่อมราคา ของสินทรัพย์ตัวที่รับบริจาคยกเว้นปีสุดท้ายปีสุดท้ายต้องบวก1เข้าไปด้วยเพราะปีสุดท้ายระบบจะรันค่าเสื่อมโดยคงเหลือค่า ซากไว้1บาทท่านก็บวก1แล้วก็ปรับปรุงออกถ้าไม่บวก1รายได้รอการรับรู้ก็จะค้างอยู่ในงบ1บาทนะคะ ต่อมาเป็นการโอน อันนี้เป็นคู่บัญชีนะคะของรับบริจาค พิมพ์เอกสารออกมาได้มาเป็นการโอนคือสท17